สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านนะครับ ก็คลิปนี้เราก็อยู่ที่หาดจอมเทียนนะครับผม วันนี้ก็ถือโอกาสมา พาทุกคน มาอัปเดตกันนะครับ ที่หาดจอมเทียนนะครับผม หลังจากที่คลิปล่าสุดของหาดจอมเทียนนี้เราลงไปประมาณเดือน กุมภานะถ้าจำไม่ผิดก็ผ่านไป 4-5 เดือนแล้วนะครับครั้งนั้นก็พามาอัปเดตนะครับ ก็ ทางเดินอะไรฟุตบาทนะครับ การขยายที่จอดรถก็เสร็จมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ ผ่านมาประมาณ 5 เดือนนะเดี๋ยวเรามาอัปเดตอีกทีว่า เขาทำถึงไหนแล้วนะครับผม แล้วก็เดินชมบรรยากาศ ที่หาดจอมเทียนไปด้วยกันนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ตรงบริเวณ หาดน่าจะประมาณซอย 11 นะครับ ตรงนู้นก็จะเป็นธนาคารไทยพาณิชย์นะ ตอนนี้เขาถมทรายนะครับ ที่โครงการเขาถมทราย ขยายชายหาดนะครับ มาถึงตรงนี้นะฮะหน้าไทยพาณิชย์นะครับผม แล้วก็ตรงนี้รู้สึกจะเป็นที่เอา เรือลงนะครับ หน้าธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ซอย 11 ประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวขยับขึ้นไปดูตรงทางเดินนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณทางเดินนะครับ ก็ทำถึงประมาณตรงนี้นะครับ ทางเดินนะครับ แล้วก็ขยายถนนนะ ก็มีที่จอดนะครับ เยอะพอสมควรนะครับ เยอะมาก ประมาณนี้นะครับ ด้านนี้ก็เป็นคอนโดริมหาดจอมเทียนนะ ขวามือผมนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาเดินจากตรงนี้นะครับ ย้อนขึ้นไปถึง น่าจะประมาณโค้งต้นหาดของจอมเทียนนะครับ ตรง ป้อมสถานีตำรวจนะครับรอยต่อระหว่างหาดจอมเทียนแล้วก็หาดดงตาลนะ ช่วงนี้บรรยากาศก็จะเงียบๆหน่อยครับ หน้า low season นะครับ นักท่องเที่ยวก็น้อยครับ ก็จะมีบ้างก็ช่วงหยุดยาวนะครับ นักท่องเที่ยวชาวไทยนะครับ มาเที่ยวกันเยอะครับ ช่วงหยุดยาวเสาร์อาทิตย์อะไรประมาณนี้นะครับผม วันนี้แดดออกครับ บรรยากาศดีครับ ด้านนี้ก็หาด ด้านนี้ก็เป็นคอนโดริมหาดนะครับ เราก็จะเดินกันไปเรื่อยๆนะครับ ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆครับ เสาไฟอะไรก็ติดเสร็จแล้วนะ จาก ซอย 11 นะครับ ย้อนขึ้นไปฝั่ง หาดดงตาลนะครับผม ตอนนี้พวกพี่ๆร่มเตียงก็กำลังกางเตียงกางร่มกันนะครับ หาดก็เงียบสงบดีครับช่วงนี้ อันนี้ก็กำลังก่อสร้างนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นโรงแรมหรือคอนโดนะตรงนี้นะ ล้อมรั้ว สำหรับโซนนี้นะครับจากจุดเมื่อกี้นะครับ ที่เขาถมทรายนะ อันนี้อัปเดต อีกนิดนึงนะครับ ที่เขาถมทรายมาถึงหน้าธนาคารกรุงไทยเมื่อกี้นะครับ ซอย 11 นะ ก็เดี๋ยวเขาจะมีเฟส 2นะครับ ที่จะขยายแนวชายหาดนะครับ จาก หน้าไทยพาณิชย์นะครับ ขึ้นไป ตรง สถานีตำรวจนะครับ ตรงโค้งตรงตาลตรงนั้นนะครับเขาก็จะขยายชายหาด ยาวไปจนถึงตรงนู้นนะครับ เห็นเขาบอกว่าน่าจะเริ่มประมาณเดือนหน้านะครับผม ก็โซนนี้ก็น่าจะ ปิดอีกยาวนะครับ แต่ทางเดินก็เสร็จแล้วนะ ทีนี้ก็จะเหลือขยายแนวชายหาดนะครับผม ระยะทางก็น่าจะประมาณ2กิโลกว่าๆ 2.7 2.8 กิโลประมาณนี้นะครับ จาก จุดที่ ขยายเริ่มมานะครับ แต่ไม่แน่ใจนะครับว่าเขาจะเอาต้นไม้ออกหรือเปล่า หรือจะยังคงต้นไม้ไว้นะครับ แต่ถ้าเอาออกนี่น่าเสียดายมากเลยนะ ถ้าทำเหมือนฝั่งนาจอมเทียนนี่ก็โอ้โหน่าเสียดายมากต้นไม้ ตรงนี้ก็ถนนกว้างครับ แล้วก็ทางเดินก็กว้างมาก สวยนะ เซเว่นก็มีเป็นระยะระยะนะครับ ร้านกาแฟร้านคาเฟ่ มีตลอดแนวครับ นี่เราก็ เห็นนักท่องเที่ยวบ้างนะครับ แต่ก็ไม่ถือว่าเยอะนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสเต็ปสูงเลยนะ สูงมาก แล้วมีบันไดไม้นะครับ เอาไว้ขึ้นลงนะครับ ก็น่าจะทำเผื่อไว้นะครับ ถ้าเวลาเขาถมทรายขึ้นมาก็น่าจะถมขึ้นมาสูงพอสมควรนะครับ อันนี้ก็มี นักท่องเที่ยวนะครับ มาเล่นดนตรีด้วย สร้างสรรค์ สีสันให้ชายหาด ถือว่าสูงมากสเต็ปจากทางเท้าไปลงไป แนวหาดนะครับ สูงมากเลย เห็นหรือเปล่าไม่รู้ ไม่แน่ใจ
ได้ยินเสียงเพลงเหรอเดี๋ยวไปเอาหมวกก่อนแป๊บนึง
ร่มเตียงนี่โล่งเลยนะครับ ไม่มีคนนั่งเลยนะ เงียบมาก นี่ที่จอดยังโล่งเลยนะ <laughs> เมื่อกี้ถัดจาก ตรงธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ย้อนลงไปฝั่งนาจอมเทียนก็เขาก็กำลังรื้อทางเดินนะกำลังทำอยู่นะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ ก็คือเสร็จแล้วก็คือจากโค้งลงตาลลงมาถึง หน้าไทยพาณิชย์เมื่อกี้นะครับที่เป็นจุดเริ่มต้นคลิปที่เราเดินมานะ เสาไฟก็ติดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เสาไฟส่องสว่างนะครับ อันนู้นก็จะมีตึกกำลังก่อสร้างนะสูงๆคอนโดแน่เลยอย่างนั้น อันนี้ก็เป็นตึกใหม่นะครับทำเสร็จใหม่ๆเลยตึกนี้นะเสร็จใหม่ๆตึกนู้นก็กำลังก่อสร้างนะครับ ก็เดินชมบรรยากาศกันไปเรื่อยครับ ตรงนี้ก็ต้นไม้หนาแน่นหน่อยนะครับ มีร่มมีเงานะครับ บรรยากาศดีเย็นสบายครับโซนนี้ นี่เป็นคอนโดนะครับตึกสูงๆตึกนี้นะเป็นคอนโด คาปาคาบาน่านะครับ น่าจะใช่ชื่อนี้นะครับ อันนี้นะ ทางเข้าเขาจะอยู่ฝั่งจอมเทียนสาย2นะครับเข้าจากจอมเทียนสาย2จะอยู่ติดกับตรงนี้เลยตลาด จอมเทียนไนท์มาร์เก็ตนะครับผม ขวามือด้านนี้ครับ ตลาดนะครับแล้วก็ ลานกิจกรรม สนามเด็กเล่นนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็น ที่จะเอาไว้ตั้งเสา ติดธงชาติต่างๆแน่เลยนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนก็จะเป็นเสา เอาไว้ แขวนธงชาตินะครับสำหรับชาติต่างๆนะครับ ตรงนี้นะแต่ยังทำไม่เสร็จนะครับ มาช่วงนี้ก็ทางเดินก็ดูสะอาดสะอ้านดีนะครับผม ตอนนี้เวลาก็ประมาณ 9:30 นนะครับ อากาศก็จะถือว่า สายมานิดนึงนะครับ จอมเทียนไนท์มาร์เก็ตนะครับขวามือนะครับ แล้วก็คาเฟ่อารมณ์จอมเทียนนะครับผม ตรงข้ามซ้ายมือก็สนามเด็กเล่นนะครับ ตรงนี้ก็มีเสา ไฟสปอตไลท์นะครับ น่าจะกำลังซ่อมแซมแล้วว่าติดตั้งใหม่อะไรประมาณนี้น่าจะติดตั้งตรงนี้นะ แต่ว่าฐานยังไม่เสร็จนะครับ อันนี้ก็ตึกก่อสร้างใหม่ สูงพอสมควร อันนี้เดี๋ยวเขาพอเขาขยายนะครับแนวชายหาดนะครับ พวกพี่ร่มเตียงนี่ก็ต้อง พากันขยับ ขึ้นไป หาที่ว่างนะครับ บางส่วนก็อาจจะไปฝั่ง นาจอมเทียนนะครับ ช่วงระหว่างรอที่เขาจะขยาย แนวชายหาดเสร็จนะครับแต่คิดว่าก็น่าจะใช้เวลานานพอสมควรนะ ถนนนี้ก็ยังเป็นวันเวย์อยู่นะครับทุกคน ก็วิ่งลงมาจาก โค้งหนุมานนะครับ วันเวย์ลงไปฝั่งนาจอมเทียนไปถึงแยก ชัยพฤกษ์สถานป้อมสถานีตำรวจตรงแยกชัยพฤกษ์ตรง ประมงพื้นบ้านนะครับ ถัดจากตรงนั้นไปก็ยังเป็น ทูเวย์เหมือนเดิมนะครับ แต่จาก โค้งหนุมานมาไปถึงชัยพฤกษ์ก็เป็นวันเวย์นะครับ ช่วงนี้ก็น่าจะอยู่ในช่วงซ่อมบำรุงนะครับ สปอตไลท์ส่องสว่างนะนี่เห็นเอาลงมาหลายต้นแล้วนะครับ น่าจะบำรุงซ่อมเปลี่ยนหลอดไฟเปลี่ยนโคมอะไรประมาณนี้นะ ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงปรับปรุงหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นตึกอาคาร การก่อสร้างก็จะเห็น เยอะขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะทำตึกนะครับเนี่ยล้อมรั้วตรงนี้นะ ตรงนี้ก็ติดกันนี้ก็เป็นอาคารพาณิชย์ก็น่าจะ ปรับปรุงใหม่นะครับ หลายๆที่หลายๆร้านก็ถือโอกาสช่วงนี้เป็นการปรับปรุงไปในตัวนะครับผมรีโนเวทร้านใหม่รีโนเวท ธุรกิจใหม่นะครับ สำหรับที่จอดแล้วก็ทางเดินก็ถือว่าเสร็จแต่ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับก็จะเหลือเก็บงานเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับฝั่งนี้นะ แล้วก็ซ่อมแซมสปอตไลท์นะครับ นอกนั้นก็น่าจะดูโอเคแล้ว ก็เหลือแค่ขยายแนวชายหาดนะครับ ก็คงจะต้องปิดใหญ่กันอีกนะครับโซนนี้ เดือนหน้านะครับเริ่มต้นนะครับขยายแนวชายหาดนะครับ อาจจะต้องปิดเป็นบางช่วงนะครับมาก็ ใครจะมาเล่นน้ำก็น่าจะต้องขยับไปฝั่งนาจอมเทียนนะครับผม หรือไม่ก็ เขาคงไม่ปิดตลอดแนวนะน่าจะปิดเป็นช่วงๆทำเป็นช่วงๆเหมือนกับตอนที่เขา ทำทางเดินขยายถนนอะไรประมาณนี้แหละนะ เดี๋ยวเรา ลงไปเดินตรงชายหาดดูบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศตรงชายหาดกันนิดนึงครับ โซนนี้ก็ไม่ค่อยจะมีอะไรแล้วนะก็ ทางเดินก็เสร็จเรียบร้อยถนนก็เสร็จเสาไฟอะไรก็เสร็จนะครับผม ช่วงนี้น้ำทะเลไม่ใสเท่าไหร่นะ เพราะว่าเป็นช่วงหน้าฝนหน้ามรสุมนะครับคลื่นลมก็จะแรงนิดนึงนะครับน้ำทะเลก็จะขุ่นๆหน่อย นะ แต่ถ้ามา ช่วงที่น้ำขึ้นก็ ใสพอเล่นได้ครับแต่ถ้าเป็นช่วงน้ำลงก็จะเป็นขุ่นๆเป็นสี กาแฟเลยนะประมาณนั้น ส่วนโซนเล่นน้ำก็จะเหมือนเดิมครับตั้งแต่โค้งดงตาลมานะครับก็ยาวไปจนถึง ตรงหน้า ธนาคารไทยพาณิชย์ก็ยังเล่นได้นะเพราะก็จะมีทุ่นลอยน้ำนะครับกั้นเป็น safe zone ไว้ให้นะครับอย่างนี้นะ เวลาเล่นน้ำก็แนะนำให้เล่นในโซนของที่เขากั้นไว้นะครับผม เพื่อความปลอดภัยนะครับ เพราะว่านอกโซนนี้ก็จะเป็นที่ วิ่งของเจ็ตสกีของเรือของกิจกรรมทางน้ำเขานะครับ เขาก็จะแยกนะครับเพื่อความปลอดภัย สำหรับคนที่ลงเล่นน้ำนะ เงียบมากครับผมนักท่องเที่ยวแทบไม่มีเลยนะ ร่มเตียงนี่ไม่มีคนนั่งเลย เงียบจริง เมื่อเช้านี่น้ำขึ้นถึงนี่นะครับนี่ ตรงนี้เลยตอนนี้ก็ลดลงไปเรื่อยๆนะครับ9 โมงเกือบ10 โมงก็ลงไปถึงนู่นแล้ว นี่ลงมาเดิน ชายหาดได้แป๊บนึงไม่เห็นแมงกะพรุนมันขึ้นมาเกยตื้น ทรายนี่หลายตัวแล้วนะครับ หลายตัวเลยนี่ตัวหนึ่งตรงนู้นนู้นนู้นติดติดกันเลยนะแมงกะพรุน นี่ก็อีกตัวนะครับผม ตรงนี้ก็ตัวใหญ่เลย นู่นก็อีกตัวนะครับผม น่าจะโดนคลื่นใต้น้ำซัดขึ้นมานะ เพราะว่าคลื่น น่าจะแรงนะครับผมในทะเล นี่ร่มเตียงไม่มีคนนั่งเลยนะครับผมไม่มีนักท่องเที่ยวเลยนะเงียบมากเงียบจริง เพราะถ้าเป็นปกติถ้าอย่าง ช่วงเวลานี้นะ9 โมง 10 โมงนี้ก็น่าจะเริ่มมีนักท่องเที่ยวมาหาดกันบ้างแล้วนะครับ นี่ก็จะเห็นเดินปะปายเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะขึ้นตรงนี้นะครับขึ้นกลับไปเดินบนทางเดินนะครับผม โอเค ข้างหน้าก็เป็นศูนย์บริการกีฬาทางน้ำนะครับ ตรงข้ามกับซอย 5นะ ปกติตรงนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับมานั่ง เล่นปูเสื่อกันเยอะนะวันนี้ก็ยังโล่งอยู่เลยนะ เนี่ย เงียบเลย ตรงนี้ก็ทางเดินจะแคบนิดนึง นี่ก็จะเป็นที่เก็บอุปกรณ์ windsurf นะครับ นี่วันที่2 ถึง 20 December นะก็จะมีแข่ง windsurf กันนะครับผม ใครสนใจก็แวะมาดูมาชมได้ครับ อันนี้ก็ซอย 5 นะครับ Immigration นะครับ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงหน้าซอย2นะครับ ก็ใกล้จะถึงตรงบริเวณโค้ง จุดเริ่มต้นนะครับ ของหาดจอมเทียนนะครับผม บรรยากาศโดยรวมก็จะประมาณนี้นะ ช่วงนี้ก็เงียบๆนะครับผม นักท่องเที่ยวก็หายไปเยอะมากเลยนะ สังเกตได้จากเตียงร่มของพี่ๆเขาไม่ค่อยมีคนนั่งเลยนะครับผม ชายหาดก็ไม่ค่อยมีคนเดินนะครับ แต่สำหรับทางเดินนะครับ ที่จอดรถนะครับ ถนนเสร็จแล้วนะครับ สรุปก็คือเสร็จแล้วตั้งแต่โค้ง ดงตาลนะ ไปจนถึงนู่นเลย จอมเทียน 11 หรือว่าหน้าธนาคาร ไทยพาณิชย์นะครับผม ระยะทางก็ประมาณ2กิโลได้2กิโลนิดๆนะครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับผม โซนนี้ก็มาเที่ยวมาเล่นน้ำมาพักผ่อนกันได้นะครับ แต่ มาเดือนหน้านะครับก็คือ อาจจะมีบางจุดบางส่วนนะครับ ที่เขาจะต้องปิดเพื่อขยาย แนวชายหาดนะครับเฟส2นะครับ จากหน้าธนาคารไทยพาณิชย์นะครับโครงการเขานะครับ ยาวมาจนถึงนี่เลยนะครับ โค้งดงตาลนะครับผม น่าจะขยายเพิ่มออกไปประมาณ 3-5 เมตรนะ จากชายหาดเดิมนะครับ น่าจะขยายออกไปอีกนะครับผมแล้วก็ถมทรายให้มันเสมอกันเหมือนฝั่งนาจอมเทียนนะครับผม แต่ ไม่แน่ใจว่าต้นไม้จะเอาออกเหมือนฝั่งนู้นหรือเปล่านะครับ แต่ผมส่วนตัวแล้วมองว่าน่าจะควรจะรักษาไว้เหมือนเดิมนะครับผม ให้มันมี ความแตกต่างระหว่างสองโซนนู้นนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ <laughs> เจ้าหน้าที่และกรมท่าเขานะครับผม โซนนี้ก็น่าเล่นนะครับ น้ำนะครับ ช่วงต้นหาดนี่ก็น้ำ น่าเล่นนะครับ บรรยากาศดีครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดแลนด์มาร์คเช็คอินของเขานะครับ ต้นหาดจอมเทียนนะครับ ก็จะมีที่นั่งนะครับ ให้คนได้มานั่งเล่นพักผ่อนกันนะครับ จะมีป้ายจอมเทียนพัทยาบีชตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็โค้งดงตาลนะ ส่วนมากคนที่นี่เขาจะเรียกว่าโค้งดงตาลจะเข้าใจกันนะว่าเป็นจุดนี้นะครับ แล้วก็จะมีสถานีตำรวจ สาขาโค้งดงตาลนะครับ อยู่ตรงนั้นนะครับ บรรยากาศของหาดจอมเทียนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ช่วงนี้หน้าฝนนะครับ แต่วันนี้โชคดีหน่อยมีแดดก็เลยมาถือโอกาสมาเดินถ่ายให้ทุกคนนะครับ อัปเดต ให้พี่เพื่อนๆทุกท่านได้ทราบกันด้วยนะครับ เผื่อใครมีแผนจะมาเที่ยวช่วงนี้นะครับ หรือว่าดู เป็นข้อมูลไว้ก่อนก็ได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ลาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านไปเพียงแค่นี้ครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ